สวัสดีครับทุกคน ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของเจ้าพ่อโฟล์คสวาเกน เฟอร์ดินานด์ เพียช และภรรยาของเขา เพียชเป็นใครกัน ชื่อนี้โด่งดังมากในแวดวงอุตสาหกรรมรถยนต์ เขาไม่เพียงเกิดในตระกูลปอร์เช่ แต่ยังคุมบังเหียนของโฟล์คสวาเกนกรุ๊ปอีกด้วย นอกจากความสำเร็จในอาชีพแล้ว เรามาพูดกันถึงเรื่องราวความรักของเขากันก่อนดีกว่าครับ ชีวิตรักของเพียชเต็มไปด้วยสีสัน หลังจากเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ไม่นาน เนื่องจากแฟนสาวโครีนาวอนแพลนตาตั้งท้อง พวกเขาก็เลยแต่งงานกัน เมื่อจบจากมหาวิทยาลัย เพียชก็เป็นคุณพ่อลูกสามพอดิบพอดี หลังแต่งงานกับภรรยาคนแรกได้ 13 ปี พวกเขาก็มีทายาทด้วยกัน เป็นลูกสาว 4 และลูกชาย 1 แต่สุดท้ายชีวิตสมรสของทั้งคู่ก็ต้องสิ้นสุดลง เพราะการนอกใจของเพียช เพียชก่อเรื่องก็ถือว่าบ้าบอคอแตกอย่างมาก นั่นเพราะเขาดันไปนอนกับภรรยาของลูกพี่ลูกน้องตัวเอง ในปี 1972 ขณะที่เพียชเดินทางไปอิตาลี ก็ได้แวะไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้อง เจอราร์ดปอร์เช่ และภรรยามารีนเมาเลอร์ เมื่อน้องสะใภ้เห็นเพียชก็ตกหลุมรักเขาทันที ผ่านไปไม่กี่วัน เธอก็วิ่งไปหาเพียชที่อิตาลี หลังจากนั้นเพียชผู้ซุกซนก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมารีน ก่อนที่ครั้งหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังมีอะไรกัน เจอราร์ดผู้เป็นน้องชายก็กลับมาเจอเข้าโดยบังเอิญ หลังจากคนในครอบครัวรับรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็เห็นว่าเพียชคือความอัปยศอันยิ่งใหญ่ จึงรีบเตะเขาออกจากบริษัทปอร์เช่ แต่เพียชกลับไม่แคร์และหย่ากับภรรยาคนแรกทันที ในปี 1974 เพียชก็แต่งงานใหม่กับมาลีน ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน 12 ปี และมีทายาทอีกถึง 3 คน ทว่าในตอนนี้เองที่เพียชไปถูกใจเฮอร์มาฮัตเทอร์ พี่เลี้ยงของลูกเข้า จนมีทายาทชายคนหญิงคนด้วยกัน ทว่าการนอกใจในครั้งนี้ เฮอร์มากลับไม่เคยได้ชื่อว่าเป็นภรรยาอย่างเป็นทางการเลย ในปี 1982 เพียชก็ได้รู้จักกับภรรยาคนสุดท้าย อัวซูล่า ในตอนนั้นเธอเข้าไปสมัครเป็นพี่เลี้ยงและครูสอนพิเศษที่บ้านของเพียช นั่นแหละครับ พี่เลี้ยงอีกแล้ว ในปี 1984 หลังจากหย่ากับมาลีน เพียสก็แต่งงานกับอัวซูล่าอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันอีกถึง 3 คน ในเดือนสิงหาคมปี 2019 เพียสก็หมดสติและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน จากการประเมินของนิตยสารฟอร์จูน พบว่าทรัพย์สินของเขาอยู่ที่ประมาณ 1.1 พันล้านยูโร ประมาณ 42,100 ล้านบาท เงินมากมายขนาดนี้ เพียสย่อมต้องเตรียมการไว้แล้วล่วงหน้า ทว่าภรรยาทั้ง 4 และลูกๆของเขาทั้ง 13 คนก็ยังคงทะเลาะกันยกใหญ่ ไม่ใช่นะ ทำไมถึงมีลูก 13 คนได้ล่ะ ภรรยาคนแรกมีลูก 5 คน ภรรยาคนที่ 2 มีลูก 2 คน มีลูกกับพี่เลี้ยงอีก2คน และกับภรรยาคนสุดท้ายอีก3คน รวมแล้วก็แค่ 12 คน แล้วคนที่ 13 มาจากไหน นั่นเพราะหลังจากเพียเสียชีวิตลง ทนายความก็ประกาศว่า เขายังมีลูกอีก1คน นั่นก็คือตอนที่เขานอกใจไปมีอะไรกับภรรยาของลูกพี่ลูกน้อง ปรากฏว่าเธอได้ตั้งท้อง แต่ตอนนั้นลูกพี่ลูกน้องยังไม่รู้ จึงคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของตัวเอง แต่ความจริงมาปรากฏเมื่อมีการตรวจ DNA ในภายหลัง สื่อเยอรมันรายงานว่าเพียชได้ทำพินัยกรรมไว้ตั้งแต่ปี 2010 แล้ว ส่วนการแย่งชิงมรดกที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ก็เป็นเพราะลูกชายคนหนึ่งของเพียชพบว่า ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อของเขาได้ทำพินัยกรรมไว้2ฉบับ โดยเนื้อหาข้างในก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฉบับหนึ่งมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมาก แต่กลับไม่ได้เอ่ยถึงอัวซูล่าเลย เพราะมันถูกจัดทำไว้ตั้งแต่ปี 2003 ส่วนอีกฉบับกลับระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะยกสมบัติครึ่งหนึ่งให้กับอัวซูล่า ส่วนอีกครึ่งคอยแบ่งให้ลูกๆที่เหลือ โดยจัดทำไว้ในปี 2015 แต่ว่าพินัยกรรมฉบับล่าสุดนี้มีเพียงลายเซ็นของเพียชไม่มีทั้งพยานและที่อยู่ ซึ่งจากกฎหมายของออสเตรีย ประเทศที่เพียชอาศัยอยู่ ได้ถือว่าพินัยกรรมฉบับนี้ไม่มีผลทางกฎหมาย ทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้ ใครจะยอมรามือ ดังนั้นบรรดาภรรยาและลูกๆของเขา จึงหาทนายมาเพื่อเตรียมยื่นฟ้องศาล เล่าเรื่องราวในครอบครัวของเพียชจบแล้ว เรามาฟังประวัติความเป็นมาของเขากันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เมื่อจะเล่าถึงเพียชเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เอ่ยถึงต้นตระกูลของเขา โดยตาของเขาก็คือเฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่ ผู้ก่อตั้งบริษัทปอร์เช่นั่นเอง ในทศวรรษที่ 1920 และ 1930 เขาเป็นสุดยอดวิศวกรยานยนต์ของบริษัทเดมเลอร์ หรือบริษัทที่ออกแบบรถ Mercedes-Benz ที่เก่งกาจมากในเยอรมัน ในปี 1899 เขาก็ออกแบบรถยนต์ไฮบริดคันแรกของโลกได้สำเร็จ เนื่องจากมีข้อพิพาทกับทางบริษัท ดังนั้นเมื่อจบเรื่องนี้แล้ว เขาก็ลาออกจากเดมเลอร์ ทนายที่ช่วยเรื่องคดีของเขา ซึ่งมีชื่อว่าอันทวนเพียช ก็ร่วมกันก่อตั้งอู่ดัดแปลงรถยนต์ขึ้น ปอร์เช่รู้สึกว่าชายหนุ่มผู้นี้นิสัยไม่เลว จึงยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย ก่อนที่จะมีทายาทด้วยกันก็คือเฟอร์ดินานด์เพียช ในปี 1933 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น ฮิตเลอร์เป็นคนหลงใหลในรถยนต์อย่างมาก แต่เขากลับขับรถไม่เป็น ฮิตเลอร์ฝันอยากให้ชาวเยอรมันมีรถยนต์ส่วนตัวกันทุกคน เขาจึงมอบหมายภารกิจนี้ให้กับเฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่ เนื่องจากพวกเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องกัน ดังนั้นโฟล์คสวาเกนจึงได้ถือกำเนิดขึ้น ในภาษาเยอรมันโฟล์คสวาเกนมีความหมายว่ารถแห่งประชาชน บริษัทแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยรัฐบาลนาซี หลังจากปอร์เช่ทำโมเดลรถแล้วเสร็จ เมื่อท่านผู้นำเห็นก็ถูกอกถูกใจราวกับเด็กน้อย ในฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ผมไม่เคยเห็นท่านผู้นำดีอกดีใจอย่างนี้มาก่อนเลย รถคันนี้ก็คือ รถโฟล์คเต่าในตำนานนั่นเอง ทว่าในตอนนั้นรถยนต์เป็นสินค้าที่ราคาแพงมาก จากรายได้แต่ละเดือนของชาวเยอรมัน ยากที่จะซื้อหามาได้ ฮิตเลอร์จึงคิดโครงการบางอย่างขึ้น นั่นก็คือ KDF Car โดยให้ประชาชนซื้อสแตมป์มาติดสะสมลงในสมุด หากสมุดดังกล่าวเต็มแล้ว ก็สามารถนำมาแลกรถโฟล์คเต่าได้1คัน แต่หลังจากนั้นไม่นานสงครามโลกครั้งที่2ก็ปะทุขึ้น โรงงานโฟล์คสวาเกนก็ไม่ได้ผลิตรถเต่าอีกต่อไป สายการผลิตทั้งหมดเปลี่ยนเป็นยานพาหนะทางทหาร ดังนั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ยุติลง ชาวเยอรมันก็ยังคงไม่มีใครได้รถโฟล์คเต่าเลยสักคัน ทั้งที่จ่ายเงินไปแล้วจำนวนมาก นอกจากปอร์เช่จะออกแบบรถยนต์ให้ฮิตเลอร์แล้ว เขายังออกแบบรถถังไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ใช้ในสนามรบได้จริงอีกด้วย ดังนั้นเมื่อกองทัพสัมพันธมิตรมาคิดบัญชีหลังสงคราม ฝรั่งเศสจึงจับตัวเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่มาในฐานะอาชญากรสงคราม ทว่าความจริงแล้ว พวกเขามีความคิดที่จะย้ายสำนักงานใหญ่ของโฟล์คสวาเกนมาที่ฝรั่งเศส เพื่อชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตี แต่สุดท้ายเพราะการคัดค้านของสมาคมยานยนต์แห่งชาติฝรั่งเศส โฟล์คสวาเกนจึงย้ายไปไม่สำเร็จ จากนั้นอังกฤษก็เข้ายึดโฟล์คสวาเกน ส่วนตัวของปอร์เช่เองก็ต้องติดคุกอยู่ในฝรั่งเศสนาน 20 เดือน หลังจากพ้นโทษออกมา ลูกชายของเขาก็ปรับปรุงอู่ดัดแปลงรถ ให้กลายเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ได้สำเร็จ ต่อไปเรามาฟังเรื่องราวของเพียชกันบ้างครับ ด้านเพียชเองก็เป็นวิศวกรยานยนต์ ผู้เปี่ยมด้วยความสามารถ เขาสอบเข้าสถาบันเทคโนโลยีสวิสซูริก อันโด่งดังได้สำเร็จจนเรียนจบปริญญาโทด้านวิศวกรรม ศิษย์เก่าของสถาบันแห่งนี้ที่โด่งดังก็มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เวอร์เนอร์ฟอนบราวน์ และวิลเฮม เรนเกนเป็นต้น หลังเรียนจบเพียชก็เข้าทำงานออกแบบในธุรกิจของครอบครัวอย่างราบรื่น ในปี 1970 เพียชก็ออกแบบรถปอร์เช่ 917 อันทรงพลังออกมา ในปี 1971 เพียชก็ถูกญาติพี่น้องเตะออกจากปอร์เช่ เหตุผลก็เหมือนกับที่ผมเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ ภายหลังบริษัทออกแบบเครื่องยนต์ที่เขาก่อตั้งขึ้น ก็ถูก Audi Take Over ไป เพียชยืนกรานที่จะให้ Audi ที่เพิ่งถูกโฟล์คสวาเกนซื้อกิจการ และกำลังจะถูกลดสถานะ ให้เป็นเพียงแค่ตัวแทนประกอบรถ มีสถานะเป็นผู้ผลิตรถยนต์อิสระ เช่นเดียวกับแบรนด์ BMW และ Mercedes-Benz เนื่องจากสุดยอดผลงานเกี่ยวกับ Audi นี้เอง ในปี 1993 เพียชจึงได้ขึ้นเป็น CEO ของ Volkswagen เดิมทีเขาคิดจะซื้อกิจการของปอร์เช่ โดยใช้ชื่อของโฟล์คสวาเกนเพื่อแก้แค้นที่ถูกไล่ตะเพิดออกมา แต่เนื่องจากตอนนั้นโฟล์คสวาเกนขาดทุนในอเมริกามานานหลายปีแล้ว เขาจึงรอให้บริษัทมีเงินมากๆก่อน ค่อยกลับไปคิดบัญชีระหว่างที่เพียชเป็น CEO โฟล์คสวาเกนก็ได้กวานซื้อแบรนด์รถหรูต่างๆ ทั้งเบนท์ลีย์ ลัมโบกินี และบูกาติ ทำให้โฟล์คสวาเกนเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์ชั้นนำของโลก ทางด้านปอร์เช่เอง เนื่องจากขายรถซุปเปอร์คาร์ได้ปีละหลายพันล้าน ทำให้เกิดความคิดที่จะทำการควบรวมกิจการแห่งศตวรรษขึ้น ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ในตอนนั้นปอร์เช่และโฟล์คสวาเกนต่างก็คิดจะฮุบอีกฝ่าย ด้านหนึ่งก็เพราะปอร์เช่ขายแต่รถซุปเปอร์คาร์มาโดยตลอด แต่ฐานลูกค้าของโฟล์คสวาเกนกลับกว้างกว่ามาก ถ้าได้คุมโฟล์คสวาเกนก็จะเหมาได้ทั้งวงการ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับที่เล่าให้ฟังไปแล้วข้างต้น ตระกูลปอร์เช่ต้องการแก้แค้นที่เพียสแย่งภรรยาพี่น้องตัวเองไป ปฏิบัติการซื้อกิจการโฟล์คสวาเกนของปอร์เช่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมา ในตอนนั้นกิจการของโฟล์คสวาเกนยังไม่ดีมากนัก จึงได้เริ่มขายหุ้นออกไป ปอร์เช่ก็เลยแอบเข้ามาซื้อเก็บเอาไว้ จนมีหุ้นของโฟล์คสวาเกนอยู่ที่ประมาณ 18.5% กลายเป็นผู้ถือหุ้นหลักของโฟล์คสวาเกนในที่สุด 2 ปีต่อมาเศรษฐกิจโลกค่อนข้างดี แม้ปอร์เช่จะขายรถได้เพียงปีละไม่กี่แสนคัน ส่วนโฟล์คสวาเกนก็ขายไปได้ 6 ล้านคัน แต่เพราะราคารถที่แพงลิบลิ่วของปอร์เช่ทำให้มีกำไรสูง ดังนั้นในปี 2007 ปอร์เช่จึงมีรายได้ทั้งหมด 6,400 ล้านยูโร ประมาณ 235,200 ล้านบาท สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเอง เมื่อปอร์เช่เห็นจำนวนรายได้ดังกล่าว ความต้องการซื้อกิจการของโฟล์คสวาเกนก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม คนข้างนอกก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการซื้อกิจการครั้งนี้มากเท่าไหร่ ดังนั้นเพื่อปกป้องโฟล์คสวาเกน รัฐบาลเยอรมันจึงได้ออกกฎหมาย The Volkswagen Law ขึ้น โดยกำหนดว่าผู้ถือหุ้นของโฟล์คสวาเกนมากกว่า 20% ล้วนมีสิทธิ์ขัดขวางมติที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น นั่นจึงหมายความว่าถ้าคุณอยากคุมบังเหียนโฟล์คสวาเกนอย่างเบ็ดเสร็จ ก็ต้องถือหุ้นให้ได้มากกว่า 80% ทว่ารัฐบาลรัฐโลเวอร์แซกโซนีของเยอรมันได้ถือหุ้นไว้แล้ว 20.1% จึงทำให้ไม่มีบริษัทไหนสามารถถือหุ้นได้ถึง 80% ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว ทุกคนจึงคิดว่าการที่ปอร์เช่จะฮุบโฟล์คสวาเกนได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมา พวกเขาก็เริ่มยื่นเรื่องร้องเรียนกับ EU ที่เยอรมันละเมิดกฎหมายความเป็นธรรมทางการค้า โดยเข้าข้างโฟล์คสวาเกนมากเกินไป ปอร์เช่ยื่นฟ้องหลายครั้งหลายคราไม่ยอมเลิกรา จนกระทั่งสหภาพยุโรปตัดสินว่าเยอรมนีทำผิดจริง พร้อมทั้งสั่งให้แก้ไขข้อกฎหมายดังกล่าว เยอรมนีจึงต้องทำตามอย่างไม่เต็มใจ ด้านฝั่งปอร์เช่ก็เริ่มกว้านซื้อหุ้นของโฟล์คสวาเกนอย่างบ้าคลั่ง เวนเดลิน ไวเดคคิง CEO ของปอร์เช่ในขณะนั้น ถึงขั้นเปิดเผยต่อสาธารณชนเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการบริหารโฟล์คสวาเกนพร้อมทั้งประกาศตัวล่วงหน้าว่า ตัวเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของโฟล์คสวาเกนแล้ว จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี 2018 ปอร์เช่ก็ถือครองหุ้นของโฟล์คสวาเกนอยู่ที่ 30.9% แต่พระราชบัญญัติตลาดหลักทรัพย์ของกฎหมายการค้าการพาณิชย์เยอรมันระบุว่า หากคุณถือหุ้นบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากกว่า 30%จะต้องส่งเอกสารยื่นข้อเสนอการซื้อกิจการ จากนั้นเมื่อจะซื้อหุ้นก็ต้องประกาศให้สาธารณชนทราบก่อน ดังนั้นหากปอร์เช่ต้องการซื้อหุ้นของโฟล์คสวาเกนเพิ่ม ก็ต้องเปิดเผยข้อมูล จะซื้อเท่าไหร่ก็ต้องบอก ทำให้มีคนเข้ามาปั่นหุ้นไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อทุกคนรู้ว่าคุณจะซื้อ ราคาก็กระโดดสูงขึ้น ทำให้ยากที่จะซื้อหาได้ ผลปรากฏว่าเมื่อปอร์เช่ซื้อหุ้นโฟล์คสวาเกนได้ 42.6%แล้วนั้น ก็ไม่สามารถหาซื้อเพิ่มได้อีก ในขณะที่ทุกคนคิดว่าการกว้านซื้อหุ้นครั้งนี้น่าจะใกล้จบลงแล้ว โดยเฉพาะหุ้นประเภทไม่มีสิทธิ์โหวตในที่ประชุม หลายคนจึงคิดจะฉวยโอกาสทำเงินจากสถานการณ์ดังกล่าว เพราะหากการควบรวมกิจการครั้งนี้ล้มเหลวลง ราคาหุ้นของโฟล์คสวาเกนก็น่าจะร่วงระนาว ดังนั้นพวกขาย short จึงกว้านซื้อหุ้นโฟล์คสวาเกนไว้กันยกใหญ่ เพื่อหลบข้อกำหนดที่บอกว่าผู้ถือหุ้น 30%ต้องเปิดเผยกับสาธารณะ ปอร์เช่ยังได้ใช้วิธีการแอบซื้อหุ้นโฟล์คสวาเกนด้วยตราสารทางการเงินประเภทต่างๆ จนเต็มสิทธิ์ Call Option ในการซื้อหุ้น 31.5% Call Option หมายถึง เมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดแล้ว คุณก็สามารถกำหนดราคาซื้อเองได้ จากข้อกำหนดของเยอรมนีระบุว่า การซื้อหุ้นแบบ Call Option จะทำให้คุณสามารถกำหนดได้ทั้งวิธีการชำระเงินแบบเต็มจำนวน และเวลาในการประกาศได้ด้วยตัวเอง เท่ากับว่าจะสามารถเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับได้ ดังนั้นปอร์เช่จึงได้แอบซื้อหุ้น Call Option ของโฟล์คสวาเกนไว้จนถึง 31.5% อีกส่วนก็ซื้ออย่างเปิดเผยจนถึง 42.6%หมายความว่าปอร์เช่ถือหุ้นของโฟล์คสวาเกนไว้ในมือแล้วทั้งหมด 74.1%เนื่องจากพวกขาย short ยืมหุ้นออกมาขายล่วงหน้ากันสูงถึง 10.4%แต่หุ้นที่ยังเหลือให้ซื้อขายกันในตลาดจริงๆ มีเพียงแค่ 5.8%เท่านั้น เมื่อนำ 10.4%มาลบที่เหลืออยู่เพียง 5.8%ออก ก็ยังขาดจำนวนหุ้นอยู่อีกถึง 4.6%ถ้าใครเป็นหนึ่งใน 4.6%นี้ ก็จะไม่สามารถหาซื้อหุ้นจากตลาดมาคืนได้ ดังนั้นในวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2008 จึงเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า short squeeze ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตขึ้น เมื่อนักขาย short ต่างแย่งกันหาซื้อหุ้น 5.8%ที่เหลืออยู่ในตลาด ทำให้ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ 2 วัน ราคาหุ้นของโฟล์คสวาเกนก็กระโดดจาก 200 ยูโร ประมาณ 1,663 บาทขึ้นไปสูงถึง 1,005 ยูโร ประมาณ 39,000 บาท จนมูลค่าตลาดทะลุไปถึง 30,000 ล้านยูโร ประมาณ 1.1 ล้านล้านบาท กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในโลก หุ้นของโฟล์คสวาเกนเป็นเสาหลักของตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ต ดังนั้นหากไม่มีโฟล์คสวาเกนแล้ว ก็เท่ากับตลาดหุ้นของเยอรมันจะล่มสลาย ดังนั้นตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตจึงได้ออกหน้ามาไกล่เกลี่ย โดยบอกกับปอร์เช่ว่า ช่วยไว้หน้ากันหน่อยได้ไหม ขอให้ปล่อยหุ้นออกมาสัก 5% เพื่อให้พวก short ได้จ่ายหนี้สักหน่อย ปอร์เช่ก็เลยรับปาก แต่ว่าหุ้นที่พวกเขาปล่อยออกมานั้น ก็มีราคาแพงมากที่สุดในขณะนั้น แต่ก็ยังทำให้พวกขาย short ตื้นตันกันไปสุดๆ อดอล์ฟ เมอร์เคิล มหาเศรษฐีอันดับ 5 ของเยอรมนี ก็ขาย short หุ้นโฟล์คสวาเกนจนขาดทุนไปถึง 400 ล้านยูโร ประมาณ 15,300 ล้านบาท และคิดสั้นกระโดดให้รถไฟชนจนเสียชีวิต สงครามการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จึงสิ้นสุดลง ทว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ชนะกัน ดูเหมือนปอร์เช่จะเป็นฝ่ายมีชัย ทว่าความจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ไม่นะ แม้ระหว่างการต่อสู้กับพวกขาย short จะทำให้ปอร์เช่ได้เงินมาหลายพันล้านยูโร แต่หุ้นที่พวกเขาแอบซื้อด้วยอนุพันธ์ทางการเงินเหล่านั้นล้วนเป็นหุ้นที่ไม่มีสิทธิ์โหวตในที่ประชุม ดังนั้นหากต้องการคุมบังเหียนของโฟล์คสวาเกนจริงๆ ก็ยังต้องหาเงินมาซื้อหุ้นเพิ่ม แต่จากวิกฤตทางการเงินในปี 2008 ใครจะมีกำลังซื้อรถซุปเปอร์คาร์ได้บ้างล่ะ ส่งผลให้กำไรของปอร์เช่ลดลงอย่างมาก ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ จึงไปกู้เงินธนาคารต่างๆ มามากกว่า 10,000 ล้านยูโร ประมาณ 383,100 ล้านบาท เพื่อเตรียมบังคับควบรวมกิจการของโฟล์คสวาเกน แต่ต่อมาปอร์เช่ก็พบว่ากระแสเงินสดของบริษัทนับวันก็ยิ่งตึงมากขึ้น จนกระทั่งดอกเบี้ยของเงินที่กู้มา 10,000 ล้านยูโรสูงเกินไป หากยังดื้อดึงต่อไปก็อาจจะทำให้ตัวเองล้มละลายลง ในตอนนี้เองที่ปอร์เช่เริ่มโอนอ่อน ขอเจรจาประนีประนอมกับโฟล์คสวาเกน โดยบอกว่าเรามาตั้งบริษัทใหม่ด้วยกันเถอะมาแบ่งกันคนละครึ่ง แต่เฟอร์ดินานด์ เพียชกลับปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของปอร์เช่ และยังเหน็บแนมอีกว่าพวกคุณไปหาเงินมาจ่ายหนี้ของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน หลังจากการเจรจากับโฟล์คสวาเกนล้มเหลวลงครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดปี 2009 โฟล์คสวาเกนก็เข้าซื้อหุ้น 49.9% ของปอร์เช่ด้วยเงิน 4,000 ล้านยูโร ประมาณ 153,300 ล้านบาท ต่อมาในปี 2012 โฟล์คสวาเกนก็ซื้อหุ้นปอร์เช่ที่เหลืออีก 50.1% ด้วยเงิน 4,460 ล้านยูโร ประมาณ 170,900 ล้านบาท ส่งผลให้สิทธิ์ในการบริหารปอร์เช่จึงตกเป็นของโฟล์คสวาเกนโดยเบ็ดเสร็จ ผู้ชนะที่แท้จริงก็คือเฟอร์ดินานด์ เพียชนั่นเอง แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะถูกเตะออกจากปอร์เช่เพราะการนอกใจ แต่ก็ยังถือหุ้นปอร์เช่อยู่ถึง 10% ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ต้องการให้โฟล์คสวาเกนกับปอร์เช่ควบรวมกิจการกัน ต่อมาเขาจึงได้กำหนดแผนมาโตรกาขึ้น ก็คือหลังจากโฟล์คสวาเกนเข้าซื้อกิจการของปอร์เช่แล้ว ก็ได้ตั้งบริษัทผู้จัดจำหน่ายรถปอร์เช่ขึ้น ขณะเดียวกันปอร์เช่ก็ยังถือหุ้นที่มีสิทธิ์ในการโหวตของโฟล์คสวาเกนอยู่ถึง 50.7% ไปไปมามาเพียชเองก็ได้คุมทั้งแบรนด์รถปอร์เช่แล้วก็ยังได้ผลประโยชน์จากโฟล์คสวาเกนไปด้วย เมื่อเพียชเสียชีวิตศึกแย่งชิงอำนาจนี้ก็ปิดฉากลงไปด้วย เอาล่ะครับ เรื่องราวในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะกดไลค์สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ